หลังจากนี้ต่อไปเนี่ยไม่มีบ่มีคำว่าแล้งที่สุดใน ยี่สิบ ปีแล้งที่สุด สามสิบ มันจะเป็นแล้งที่สุดบวกหนึ่งปีหนึ่งปีขึ้นไปเรื่อย ชื่อวิสิตสิงห์ชาตินะครับ ชื่อเล่นว่าทิสิทธิ์นะครับตอนนี้ก็ประกอบอาชีพคือ รับติดตั้งโซลาร์เซลล์ออกแบบสวนแล้วก็ วางผังระบบน้ำครับ ถังน้ำหยดตัวนี้สูงขึ้นมาจากระดับพื้นดินปกตินะครับเมตรถึงเมตรยี่สิบความกว้างของมันผมเฮ็ดไว้อยู่ที่สามเมตรแล้วก็สูงยาวความยาวอีกหกเมตรเทปูนนะครับความหนาของปูนเนี่ยหนาสิบเซนตัวนี้เป็นถังขนาด สองพัน ลิตรน้ำมาจากสระข้างล่างนะครับตัวนี้ใส่ปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับในการสูบขึ้นมาก็คือสูบมาเก็บบนบนแท่งนะครับน้ำก็จะมาตามเนี่ยครับเขาทางแท่งข้างบนนะครับน้ำเขาบนมันจะไหลออกล่างครับซึ่งเมนตัวนี้เป็นเมนเดียวกันในการทั้งปล่อยและก็กระจายน้ำพร้อมครับบอลว่าขนาดสองนิ้วนะครับเพื่อเปิดปิด ตอนนี้เขาอยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์อยู่ที่อำเภอสามชัยนะครับ อ่าอยู่ในหน้างานคือโคกขี้หินสตอรี่นะครับเมื่อก่อนอยู่นี่ใส่ระบบการรดน้ำแบบมือถือเขาว่ามือถือนี่ในกรณีบ่แม่นว่าใส่มือถือแอปพลิเคชันนะครับใส่กระคุเนี่ยครับตักน้ำมาหด แล้วหลังจากนั้นก็คือปลูกยางกระต่ายหมด ฉะนั้นตอนที่พี่เขามาในจุดนี้นะครับก็คือมาจัดการเรื่องระบบวางผังใหม่หมดเลยก็คือทั้งระบบน้ำระบบไฟเพราะอยู่นี่บ่มีไฟฟ้าคือกัน หลังจากที่เฮ็ดมาก็คือสามารถดึงน้ำหนึ่งจากบาดาลสองจากสระ แล้วก็ใส่โซลาร์เซลล์ในการจัดการพื้นที่ทั้งหมดเลยในการรดต้นไม้ เกษตรกรขาดเขาเรียกว่าขาดองค์ความรู้นะครับเรื่องการคิดคำนวณก่อนว่า จะคิดจังไดสามารถบริหารจัดการน้ำตรงนั้นได้ทิศทางของจังจังช่างติดตั้งตั้งโซลาร์เซลล์ส่วนมากเขาบ่คิดเรื่องน้ำนะครับเขาติดตั้งเสร็จปุ๊บเขาก็หนีน้ำสูบออกหน้าปั๊มจบนี่คือคือคอนเซปต์เขาอยู่แล้วบ่มีไผรับภาระเรื่องตัวนี้ต่อ ฉะนั้นโจทย์เนี่ยครับที่เฮ็ดอยู่หลายๆหม่องเนี่ยที่ไปเฮ็ดก็คือไปแก้ข้อนี้นะครับแก้องค์ความรู้เขาแก้เรื่องแนวคิดเขาก่อนถ้าสังเกตดีแล้วธรรมชาติเริ่มเปลี่ยนนะครับฉะนั้นถ้าทุกคนน่ะยังยังบ่บริหารจัดการน้ำที่เจ้าของสิมีอยู่ในช่วงฝนใดเนี่ยถ้าถ้าไทเฮาบ่วางแผนดีๆนะ ส่วนมีมีสาหน่วยนึงนะครับ มันสิพอบ่ในการใส่พื้นที่ทั้งหมดนะครับถ้าสั้นทุกทุกคนก็สิจมว่าแล้งแล้วเฮ็ดหยังบ่ได้สุดท้ายก็จมอยู่หม่องเก่าเนี่ยครับความทุกข์ความยากก็สิตามมา ผมว่าอาชีพผมจะไปได้ไกลกว่านี้อีก คือบางคนเขาเขาบ่ท่า ท่าบ่ไหวครับ ถ้าสาสองพันห้าก็ท่าแล้วท่าอีกสองปีก็บ่ได้ขุด สุดท้ายมันก็มีอาชีพขุดสาขึ้นมา ฉะนั้นอาชีพตรงที่พี่เฮ็ดอยู่ตอนเนี้ย พี่มองว่ามันไปไกลกว่าเรื่องโซลาร์ด้วยซ้ำไป เพราะว่าคนที่ที่บ่มีความรู้เยอะหลาย แล้วเขาพร้อมที่จะ อ่า เขาเอิ้นพร้อมที่จะจ่าย พร้อมที่จะจ้างที่ให้เราเนี่ยเข้าไปจัดการให้แทน ถ้าในอนาคตเป็นจั่งซี้เรื่อยๆนะครับ ทุกคนน่ะอยากเอาตัวรอดไง ขาดละน้ำขาดละสวนบ่มีน้ำละทุกอย่างสิเฮ็ดจั่งใดคิดบ่เป็นเนี่ยมันก็เลยเกิดอาชีพนี้ขึ้นมา